ค่ะหนูดีสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าแม่คำแพง
โอ้เป็นจังไดแน่นอนมื้อนี้คือได้ข่าวว่ามาเฮ็ดบุญสวดมนต์วันพระ
จ้า
คือว่าได้ข่าวว่าฝันดีคัก
จ้าเมื่อคืนลูกหลานฝันฝันเห็นเฮียนหลังเก่าแล้วก็ผู้ใหญ่เต็มเฮียนอยู่มีพวงหมักตองพวงหมักม่วงคือเก่า
อืม
วันนี้ก็เจ้าขายลูกโป่งเงินใหญ่ คนก็บักหลายหนึ่งว่าซั่น
อืม คนมาหลายแม่นบ่
จ้าแต่ว่าเป็นเฮียนหลังเก่าพวงหมักม่วงหมักตองคือเก่าเลยนะ
อืมบ้านเลขที่หยังเกาะบ้านหลังเก่า
ก็หนึ่งหกสามคือเก่าเลยนะจ้ะ
บ่บ่บ่ทันได้เปลี่ยนบ้านเลขที่บ่
ว่าจ้ะ ว่าไม้บ้านเลขที่กับเลขที่อีหอคือเก่าก็เจ้าว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังได้เสียหลายอย่างก็เจ้าว่า
อ๋อยี่ อ่ายี่ห้อยี่ห้อคือเก่าเนาะ
จ้ะ
หนึ่งหยังเกาะ
หนึ่งหกสามหมู่แปดคือเก่า
หนึ่ง หนึ่งหกสามหมู่แปดเด้อค่ะฝันว่ามีคนมาตุ่มมาโฮม
จ้ะ
มาล่ะ
ว่าไม้เป็นเฮียนหลังเก่าพวกหมักตองพวกหมักม่วงคือเก่าคนก็มักหลายผู้เฒ่าผู้แก่เหมือนก็เจ้าเอาลูกโป่งมาขายคือจังงานหมอลำนะลูกโป่งสูงๆนั่น
อืม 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 อืม
เด็กน้อยก็มีอยู่ คนก็มักหลายหนึ่งพวกหมักพวกหมักม่วงพวกหมักตองคือเก่าเฮียนหลังเก่าเลยจ้ะ
อืมบ่แม่นว่าอยากได้ลูกโป่งซื่อบ่เนาะค่อยฝัน
จากแล้วลูกหลานก็บ่ดู ลูกหลานก็เลยว่าฝันเห็นเกี่ยวผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า อืม
ว่าหมายว่างวดนี้มันฝันเห็นผู้เฒ่าผู้แก่มันบ่ได้ฝันเห็นผู้ชายวัยรุ่น
อืมมั่นใจทางเลขมันสิไปสูงบ่หนูดี
จ้ะลูกหลานว่าเลขมันก็มีเก่าแล้วจ้ะแม่จ้ะ
โอ้เลขนี่ต้องมีเก้าแน่นอน
จ้ะ
อ่าปู่เอ้ย พ่อสร้างพ่อสร้างการันตีแปดมา
จ้ะ
หนูตีก็หนูดีการันตีเก้ามา
จ้ะก็ลูกหลานก็บอกก็เลยว่ามีแปดมีเก้า
โอ้มีแปดมีเก้าเนาะ
จ้ะลูกหลานก็บอกว่ามีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีห้ามีสองแล้วแต่เพิ่นก็เอา
อืม อืม มีหนึ่งมีสี่มีห้ามีสองเนาะมีแปดมีเก้าเนาะดีเนาะ
จ้ะ จ้ะแต่ลูกหลานบอกเป็นคู่ไผคู่มันอยู่เด้อบ่แม่นว่าเด็กมีหลายตัวเจ้าก็หมุนซ้ายหมุนขวาอย่าว่าจังซั่นเด้
แม่นบ่อืม
จ้ะ
ผู้ใดอยากได้สินไส้บอกนำเลย
ค่ะ
เนาะต้องสินไส้ว่าเป็นจั่งใดก็มาหาพ่อสร้างที่แรกๆค่อยรู้จักพ่อสร้าง
แม่รอเพิ่นพามา
โอ้เลยมาฮอดครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมากความสามารถเนาะ
จ้ะ จ้ะว่ามามาหากันแรกๆนำบ่ได้รู้จัก
ได้ เออ
ว่าได้เห็นกันความหมายสีหูสังทองสินใจว่าอยากไปหาพ่อใหญ่อุ้ยอยากไปหาพ่อใหญ่อุ้ยอีพิมพ์เข้าใจว่าก็ไปหาพี่น้องพี่นุ่งทางกาฬสินธุ์
อืม
แต่แท้บ่แม่น
อืม
ว่าที่นี่สีหูสังทองสินใจว่าจะไปหาพ่อใหญ่อุ้ยอยากไปหาพ่อใหญ่อุ้ยแต่นี้พอสร้างเพิ่นว่าลูกหลานนี่เป็นลูกเป็นหลานในชาติก่อนคือสีหูสังทองสินใจ
อืม อืม
มันเห็นหน้ากันนำบ่ได้เห็นหยังความหมายนำบ่ได้คุยหยังนำบ่ได้เห็นเห็นกันแล้วแล่นกอดกัน
อืม
ลูกหลานก็ว่าอยู่พ่อใหญ่อุ้ยพ่อใหญ่อุ้ยเพิ่นว่าเป็นลูกเป็นหลานกอดกันครั้งแรกๆตอนมาหาเพิ่นใหม่ๆเพิ่นก็เอาข้าวให้สองกระสอบ
อืม โอ้เพิ่นว่าเพราะว่าหนูดีบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
จ้ะ ตอนนั้นบ่ได้คุยประวัติหยังกันอยู่
อืม
แม่รอเนี่ยเพิ่นพามาแต่เพิ่นบ่ได้ค่ารถนำนะ
อืม ค่ะเพราะวันนี้หนูดีนี่อยู่กับตากับยายเด้อค่ะพี่น้องเด้อตามรายละเอียดนะคะพิมพ์เข้าไปหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เนาะค่ะก็สิเห็นน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้ในช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนเพิ่นอ่ารักษาคนเนาะค่ะหรือว่าใส่ อ่าไม้ที่เพิ่นคลอดออกมานั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นมโหสถอันวิเศษเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอนได้เห็นกับตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อขนาดเอ่อได้หามลงรถเนาะดีเนาะ
ค่ะ
อ่าพอได้ฉันอ่าพอได้กินโอสถเท่านั้นล่ะเอาว่ากินโอสถนะเนาะพี่น้องเนาะกินโอสถหรือว่ากินน้ำมนต์ที่หนูดีเฮ็ดให้ ห้วย บัดขึ้นรถนี่ย่างกุนๆเลยค่ะพี่น้องอันนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะก็ใหญ่ไผตัวไผต้มได้เนาะค่ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะค่ะเบาหวอกเบาหวานความดันอิหยังก็ว่ากันไปแล้วก็สิเป็นทั้งในด้านอ่า ฤทธิ์สีดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพระคุณเจ้าก็หายหลายองค์เนาะค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นได้มา
ปู่อยู่เมืองเลยก็ว่าดีขึ้นแล้วเพิ่นว่าถ้ามีบุญวาสนาเพิ่นน่าเดี๋ยวรอเข้าพรรษาอาจจะเพิ่นมาอีก
อืม ดีแล้ว อืม
เพิ่นอยู่เมืองเลยปู่ขาว
โอ้แต่ที่นี่นี่
แต่ เพิ่นเป็นไสลงหำเจ็บหำนะไปมาครั้งแรกเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นมาครั้งที่สองเพิ่นเอาลูกศิษย์เพิ่นมานำแต่ว่ามาอมผู้เดียวพ่อเพิ่นเอาเพิ่นมาผู้เดียว
อ่า
เพิ่นน่าดีขึ้นแล้วเพิ่นมีโชคนำสองเที่ยเพิ่นทำบุญนำลูกหลานเที่ยละพันนะจ๊ะแม่จ๊ะ
อืม โอ้ โอ้สาธุสาธุ
เพิ่นก็เลยว่าถ้าเบิ่งนำเขาพรรษาก่อนเขาพรรษาเพิ่นก็จังก็มากับเอาลูกกับผู้ใหญ่ก็เจ้ามาหลายๆคนนะ
อืมเหมารถมานำกันเนาะ
จ้ะ
อ่าก็ถือว่าพระคุณเจ้านี่โปรโมชั่นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะบ่บ่มีค่ารักษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่บ่มีค่าคู่ค่าค่ายบ่มีหยังเนาะค่ะ อ่าส่วนสินน้ำใจหรือว่าส่วนน้ำใจที่สิให้หนูดีหันก็แล้วแต่มันบ่หนูดีตอนนี้
ค่ะ
บ่บ่มีว่าร้อยสิบสองบาทร้อยหยังมันบ่
มาจ้ะขอให้เอาเทียนขาวแต่งขันหานะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ให้เตรียมเทียนขาวกับดอกไม้มาเด้อค่ะสำหรับเอฟดอกไม้ขาวเทียนขาวเนาะ
จ้ะดอกพุดก็ได้ดอกดาวเรืองก็ดีแต่ว่าขอเป็นเทียนขาว
โอ้ โอ้แต่ว่าคอยเป็นเทียนขาวดอกไม้นี่เหลืองก็ได้ขาวก็ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ดอกดาวเรืองเพิ่นก็มักคือเก่าดอกพุดเพิ่นก็มัก
โอ
แต่ขอให้เป็นเทียนขาวเพื่อผู้ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นเอาเทียนเหลืองมา
้ โอ้เนาะค่ะผู้ใดสิเดินทางมาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้หาย ท่านตานี่หลายหลายท่านหลายองค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า
เมื่อก่อนแม่ทางสกลเพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นเอามะฮุ่งเอามะเขือเล่นเกี่ยวกับลูกหลานตำมะฮุ่งตำมะเขือมาตอน
อืม
แล้วที่นี้เพิ่นก็เลยรักสมรักษาเพิ่นนาที่แรกเพิ่นคันมือกับขาแข้งเพิ่นปวดแข้งปวดขาแล้วเพิ่นคุยนำลูกเพิ่นก็ซื้อของมาตอนลูกหลานนำขนมนมเนยนะจ๊ะน้ำแดงน้ำมะพร้าวนะจ๊ะน้ำดำแล้วที่นี้เพิ่นก็ได้รักษาเพิ่นเพิ่นลุกขึ้นเอาเบาขึ้นดีแน่เออมารอบหน้าเดี๋ยวแม่เอาเขามาตอนเด้อกับเอามะม่วงมาตอนนำเพิ่นนะ
อืม อืม ค่ะถ้าพี่น้องเดินทางมานี่ให้มาฮอดพรเจริญค่ะพี่น้องค่ะออกจากพรอำเภอพรเจริญไปสองกิโล
ค่ะ
บ้านใหม่สามัคคีเนาะหนูดีเนาะ
จ้ะ
ถามไผก็ฮู้จักค่ะพี่น้องค่ะน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้บ้านเพิ่นอยู่ตรงใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ค่ะกับพาคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะหรือว่ามีผู้ใดที่เดินเหินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอยากมาปรึกษาหารือกับน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้ก็เดินทางมาได้เนาะดีเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า อย่าให้คนเว้าสิบปากว่าบ่ทอตาเห็น เนาะพี่น้องเนาะจะก็ยังกูเนาะ อ่าโอ้สิเว้าต่อแต่มันเว้าบ่อยบ่เป็น <laughs> เนาะให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะอันนี้ของอันนี้พิสูจน์ได้นะคะพี่น้องค่ะ อ่าหรือว่าผู้ใดที่อยากลองก็ลองได้นะคะพิสูจน์ได้ท้าได้นะคะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นอีหลีบ่มันของแท้บ่เนาะค่ะก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าโดยเฉพาะพ่อสั่งพ่อพ่อช่างเนาะค่ะเพิ่นการันตีเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับหนูดีคลอดลูกเป็นไม้นี่เป็นมโหสถอัน ที่เพิ่นสิตกออกมาซอยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าผู้ที่ย่างบ่ได้เนาะค่ะผู้ที่ใส่เลื่อนใส่ลงหำผู้ที่เป็นฤทธิ์สีดวงหรือว่าผู้ใดเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะดีเนาะ
อายุกาฬสินธุ์เพิ่นอันนี้ไข้แน่อยู่
อืม
เพิ่นเป็นโรคอั่นไตโรคเบาหวานเดี๋ยวนี้เพิ่นไข้แน่เดี๋ยวก็แม่ใหญ่ทางกาฬสินธุ์นะจ๊ะ
โอ้ลูก อ๋อแม่ทางกาฬสินธุ์ก็ไข้เนาะ
ค่ะ กับอีพ่อเพิ่นนั้นเพิ่นเขาลงมาอันนี้เพิ่นก็ไข้แล้วความหมายหมอบ่ให้นอนโรงพยาบาลแล้วลูกหลานเอิ้นเพิ่นพ่อที่แรกที่พิมพ์ว่าเป็นนี่
อืม
ลูกหลานต้องเอิ้นเขาเจ้าว่าลุงกันนะ
อืม
ลูกหลานก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าพ่อนะจ๊ะ
เออเพิ่นเป็นหยังมาให้หนูดีรักษา
เพิ่น ความหมายหมอสงสัยว่าเพิ่นเป็นโรคมะเร็ง
โอ้เป็นโรคมะเร็ง
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็รักสมรักษาความหมายให้ลูกหลานฟื้นยาแล้วรักสมรักษาดีขึ้น
โอ
คันสมมุติอันนี้เพิ่นมีเงินค่ารถมาก็ผู้ใหญ่เขาเจ้าก็จั่งก็มาหน่อยบางอย่างเขาเจ้ามีโชคนำอยู่แต่เขาเจ้าถือผู้ละสิบผู้ละซาวมันเป็นเลขโต๊ดเพิ่นว่าให้มีหลักหมื่นเขาเจ้าจั่งก็ได้เหมาค่ารถมาก็แม่หลายๆคนจั่งมานำกันได้
้ อ๋อ โอ้ผมว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นได้สามตัวโตดนำเนาะ
อ่ามันเป็นโต๊ดแต่เพิ่นถือผู้ละสิบผู้ละซาวเขาเจ้าเล่นอันน้อยมันเล่นใหญ่บ่กล้าเล่นนะแหม
อืม อืม งวดนี้ก็ให้เพิ่นได้โชคได้หมานเนาะเฮามีหยังแหน่ก็คือมีแปดเก้า
ค่ะ มีแปดเก้าแล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็ห้าสอง
แปดเก้าหนึ่งสี่ห้าสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านทางช่องเสนอไปเพื่อคนมักคนชอบเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
หรือว่าก่อนสิเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของ พรพารวยเนาะค่ะตั้งแต่หนูดีตอนคลอดโอ้แต่ก่อนแม่พรมาทำคลอดเองกับมือเนาะ
ค่ะ
ให้ว่าคนนี่ ได้เลขนำห่วยหลายคักเนาะดีเนาะ
จ้ะ
จนบ่มีรถสิจอดบ่อนสิจอดรถพุ่นเนาะค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะหนูดีคลอดลูกเป็นไม้
แม่ครูขอนแก่นก็บ่ลืมเพิ่นเพิ่นก็ติดต่อลูกหลานตลอดอยู่แม่ครูขอนแก่นนะจ๊ะ
อืมแม่ครูขอนแก่นเนาะ
ก็แต่ลูกหลานเอิ้นแม่ว่าแม่รักขอนแก่นความหมายที่เพิ่นเคยซื้อสุดขาวซื้อหยังให้ลูกหลานลูกหลานก็เล่นติดต่อเพิ่นอยู่
อืม จ้า
เพิ่นนานำหันนั้นเพิ่นก็กล่าวบอกลูกบอกหลานปฏิบัติเฮ็ดตามสันนั้นสันนี้คือกันลูกหลานเอิ้นแม่รักขอนแก่นนะจ๊ะ
อืม จ้าอ๋อมีสามคู่แข็งแข็งเน้นเน้นนะคะพี่น้องเด้อหาสองหนึ่งสี่แปดเก้าค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปรวยเนาะหนูดีเนาะสินไส้บอกมีเท่าใดนำเลย
จ้ะ
สินไส้ว่า อัดเอาหลายๆสินไส้ว่างวดนี้ละสิโศกสิมานเนาะ เมื่อวานนี้น้องสินไส้เพิ่นมาคุยนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็มาเทียมเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยจัดจวดจวดถ้าบ่เชื่อก็ผ่านเนาะ
จ้าแม่จ้า
อ่าเอาบัดนี้เฮาก็สิไปงานต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อออกไปงานบวงสรวงหรือว่าไปแห่อุปคุตเนาะค่ะพี่น้องเนาะขึ้นจากน้ำโขงเด้อค่ะ
ขอให้มนุษย์มีสุขมีชัยเจริญเจริญ มนุษย์ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วก็ไหลมาเทมาอย่าขาดสายครอบครัวอบอุ่นแจ่มใสอยู่นำลูกนำเต้าโดนๆนานๆแข็งแรงดีขึ้น
สาธุ